สวัสดีครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Double T Reaction แล้ววันนี้เราจะมาทำช่วงไปโดนมาแล้ว ช่วงที่เราจะมาเล่าความรู้สึกของเรา หลังจากที่ไปดูซีรีส์หรือว่าหนังสักเรื่องหนึ่งมา แล้วซีรีส์ที่เราจะมาทำไปโดนมาแล้วในวันนี้ ก็คือซีรีส์ที่เราคิดว่าน่าจะเป็นกระแส คิดว่าน่าจะแบบเป็นอะไรที่เปรี้ยวซ่าแซ่บมากๆในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา นั่นก็คือซีรีส์ที่มีชื่อว่า Sex Education ซีซั่นที่สาม ต้องบอกก่อนว่าส่วนใหญ่เนี่ยในการทำไปโดนมาแล้วของเรา เราจะพยายามไม่สปอยเนื้อหา สำคัญของซีรีส์หรือหนังเรื่องนั้นๆ แต่ว่าเราอาจจะต้องเตือนไว้ก่อนกับซีรีส์เรื่องนี้ เพราะว่าเราคิดว่ามันน่าจะหลบยากมากกับการพูดที่จะ คือถ้าถ้าเราจะพูดแค่ผิวเผินไปเลยเนี่ย เรามองว่า มันมันจะไม่มันอ่ะ คือเราเราอยากจะเมาส์บางอย่าง เราอยากจะได้ ได้พูดบางอย่าง จากที่เราได้ดูมา เพราะงั้นเนี่ยเราคิดว่าอาจจะมีการสปอยบางอย่างนะ เตือนไว้ก่อน แต่เราจะไม่พูดเนื้อหาที่เป็นส่วนสำคัญหรือว่าเป็น เอ่อเป็นจุดไคลแม็กซ์ของเรื่อง เราก็คิดว่าอรรถรสของการดูดีที่สุดก็คือคุณไปดูด้วยตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นอาจจะมี minor spoil หรือ spoil แค่เนื้อหาบางส่วน เท่านั้น เพราะงั้นก็โอเคไปเริ่มกันเลยดีกว่า Sex Education ซีซั่นที่สามนี้เรามองว่าเป็นซีซั่นที่ มีฉาก emotional หรือว่าฉากซึ้งๆ ฉากอารมณ์ซีนอารมณ์เนี่ยเยอะมากๆ เมื่อเทียบกับซีซั่นก่อนๆ ก็ต้องต้องยอมรับว่ามันถึงจุดแล้วล่ะ เราคิดว่าเอ่อตัวซีรีส์ Sex Education เนี่ยตัวละครเนี่ยไม่ได้รับทำได้รับการปูตัวละครมีมีการ set up เรื่องของปม มาตั้งแต่ซีซั่นหนึ่งและสอง พอมาถึงซีซั่นที่สามเนี่ยมันได้เวลาที่ปมเหล่านั้นเนี่ยมันจะได้ทำการคลี่คลาย สักที ซึ่ง เราก็ได้เห็นการคลี่คลายที่เรียกได้ว่ามัน ยังไงดีอ่ะมันทั้งกินใจมันทั้งซาบซึ้งน่าประทับใจแล้วก็บางซีนก็เรียกได้ว่าพาให้หงอยไปเลย แบบเรียกว่ามันก็ดึงให้เรารู้สึกโหเศร้าตามตัวละครไปเลยเหมือนกัน นั่นก็แสดงให้เห็นว่าตัวซีรีส์เนี่ยก็ยังคงคุณภาพทั้งในเรื่องของการเล่าเรื่องแล้วก็ในด้านการเขียนตัวละครออกมาได้อย่างมีคุณภาพมากๆคือต้องต้องบอกว่า เอ่อ Sex Education เนี่ยน่าจะเป็นหนึ่งในซีรีส์เอ่อ High School ในยุคใหม่เนี่ยนะในยุค modern ที่แบบ ที่เรียกว่าเป็น standard ของของซีรีส์ High School ในยุคยุคนี้ได้เลยเพราะว่ามันมันทำได้สนุกแล้วก็ตัวละครมันดีจริงๆตัวละครมันมีความหลากหลายมากแล้วเรารู้สึกว่าซีซั่นนี้นะมันมีธีมมันมี อ่ามันมีสิ่งที่ ตัวซีรีส์อยากจะสื่อออกมาซีรีส์พยายามจะสอดแทรก อยู่ในตัวของตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยอยู่ตลอดเวลาอยู่ตลอดเวลานั่นก็คือเรื่องของการแบ่งแยกเพศเพราะว่า อ่าโอเคต้องบอกว่าในซีซั่นนี้เนี่ยมันมีการนำเสนอตัวละครมันมีการ introduce มีการแนะนำตัวละครใหม่ซึ่งก็คือเป็นครูใหญ่คนใหม่ของโรงเรียน และครูใหญ่คนนี้เนี่ยก็เข้ามาเปลี่ยนแปลงบางอย่างกับโรงเรียนอาทิเช่นมีการให้ใช้เสื้อเอ่อเขาเรียกไงเป็นชุดยูนิฟอร์มเนาะคือเมื่อก่อนในซีซั่นหนึ่งและสองเนี่ยตัวละครในในในโรงเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องใส่เสื้อที่เป็นยูนิฟอร์มคือใส่อะไรก็ได้ตามใจชอบแต่พอมาเป็นซีซั่นสามเนี่ย เราก็จะเห็นว่า ตัวละครเนี่ยจากตัวอย่างนะตัวละครเนี่ยเฮ้ยทำไมเขาไม่มียูนิฟอร์มเป็นของต้องต้องใส่ยูนิฟอร์มมีการแบ่งแยกชายหญิงด้วยยูนิฟอร์มแล้ว ในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยมันก็ทำให้ตัวละครที่ ตัวละครใหม่อีกตัวหนึ่งซึ่งตัวละครตัวนี้น่ะมีเขาเป็นตัวละครที่เป็น non binary เขาเป็นตัวละครที่มีเพศสภาพเป็นผู้หญิงเขาเรียกไงเราเราเราว่าเขาข้างในเขาเป็นผู้ชายอ่ะคือเป็นผู้หญิงที่กูมีความแบบ เป็นผู้ชายแล้วแล้วยังไงทำไมกูจะต้องใส่กระโปรงกูต้องมาใส่เสื้อผ้าเป็นผู้หญิงเขาก็เลยใส่เสื้อเป็นเสื้อผู้ชายมาแล้วครูใหญ่นี่ก็แบบว่าเออฉันเธอเป็นผู้หญิงนะเธอต้องใส่ชุดแบบผู้หญิงมันทำให้เขาเรียกว่าไงแล้วว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ตัวซีรีส์ในซีซั่นนี้ต้องการจะชูมากๆว่าจริงๆแล้วอ่ะ เอ่อเพศสภาพ เพศชายและหญิงการแบ่งแยกด้วยด้วยเสื้อผ้าด้วยยูนิฟอร์มเนี่ยมันเป็นอะไรที่ที่ล้าหลังมากๆแล้วมัน obsolete มันแบบ ในยุค modern เนี้ย เพศ คือมันไม่ได้มีแค่ชายหญิงแล้วไงมันมีความแบบ มันมี range ของของเพศที่มันกว้างมากๆแล้วถ้าคุณจะมานิยามว่าชายและหญิงและแบ่งแยกมันด้วยเสื้อและผ้าเนี่ยและยิ่งไปกันใหญ่กับการที่ว่าถ้าถ้าถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณต้องแต่งหญิงนะแล้วถ้าคุณเป็นเป็นผู้หญิงที่กูกูจะเป็นผู้ชายแล้วทำไมกูจะแต่งชายแบบแต่งชายไม่ได้คือซีรีส์เรื่องเนี้ย มันเอาเนี้ยเป็นแกนเว้ยและให้ตัวละครที่แบบมี conflict ในตัวเองอย่างแบบอย่างตัวละครที่เป็น non binary เนี่ยเข้ามาจับ และในขณะเดียวกันเนี่ยก็เอาตัวละครที่ represent เขาเรียกไงคนยุคหัวโบราณน่ะเข้ามาจับแล้วมันทำมันแล้วมันสะท้อนภาพของสังคมออกมาได้นี่คือสิ่งที่เราคิดว่ามันเจ๋งมากๆของของซีซั่นนี้นะแต่แหมแต่ที่เราพูดไปมันก็ดูซีเรียสใช่ไหม จริงๆแล้วอ่ะไอ้ที่เราพูดมามันแค่สอดแทรกอยู่ในในเนื้อเรื่องในความโอลหม่านในความสัมพันธ์คู่รักกุ๊กกิ๊กของ ทุกตัวละคร แต่ว่าเรารู้สึกว่าเราจับจุดตรงนี้ได้แล้วเราเฮ้ยเราเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่เจ๋งมากๆเลยกับการที่เล่นประเด็นเรื่องนี้โอเคหลังจากที่เรา คุยกับตัวละครใหม่ไปแล้วเนี่ยและเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นกับตัวละครเก่าบ้างเอาเป็นตัวละครที่คู่ที่เรารู้สึกว่า มีบทค่อนข้างเยอะมากๆเลยกับซีซั่นนี้ก็คือคู่ของเอริกและก็ดัมต้องบอกว่าคู่นี้นะจากซีซั่นก่อนๆก็คือแบบก็ มันแบบมันยังไงยังไงจนสุดท้ายก็ได้มาลงเอยกันในซีซั่นที่สองใช่ไหมล่ะแล้วซีซั่นนี้ก็จะได้เห็นความสัมพันธ์ของเอริกและดัม ที่ในลักษณะของการเป็นคู่รักละ แต่เราต้องบอกว่าในซีซั่นนี้นะบทของเอริกนั้น อืมเรามองว่าเอริกน่ะบทน้อยนะเมื่อเทียบกับซีซั่นก่อนๆคือ ก็ต้องยอมรับแหละว่ามีตัวละครหลายๆตัวที่ได้รับการ introduce ขึ้นมาแล้วก็เวลาใน airtime ของเอริกไม่ค่อยเยอะแต่เอริกก็มีตอนของตัวเองนะแค่เรารู้สึกว่าบทบาทของเอริกในซีซั่นนี้ค่อนข้างน้อยเหมือนเป็นตัวละครที่คอยมาเสริม เอ่อเนื้อเรื่องแล้วก็สร้างสีสันให้กับกับเรื่องราวมากกว่าแต่ตัวละครที่เราเห็นการพัฒนามาตลอดและในซีซั่นนี้เราก็ได้เห็นเขาพัฒนา ไปอีก ไปอีกอ่ะเป็นตัวละครที่โหยิ่งดูก็ยิ่งยิ่งหลงรักก็คือตัวละครอดัม คืออดัมเนี่ยจากตัวละครซีซั่นแรกๆเนาะเป็นแค่ตัวละครที่แบบผู้ชายที่แบบบูลลี่คนอื่น จนในที่สุดก็มาเป็นแฟนของเอริกและในซีซั่นนี้น่ะเราก็ได้เห็นอดัมที่ที่เติบโตขึ้นทางด้านทางด้านอารมณ์เรารู้สึกว่าเขาเขามาไกลมากอะจากซีซั่นแรกที่เป็นตัวละครแบบนึงในในวันนี้ในซีซั่นที่สามตัวละครนี้มันมาไกลจริงๆ แล้ว เราไม่ไม่ spoil ดีกว่าแต่ว่าช่วงสุดท้ายของเรื่องเราคือดูไปจนถึงตอนจบของเรื่องเราจะเห็นแบบ เห็นการเติบโตของตัวละครนี้จริงๆเว้ยคือต้องบอกว่าซีซั่นนี้เนี่ย นอกจากเราจะได้เห็นการ การ transition การเคลื่อนไปของความสัมพันธ์ของแต่ละตัวละครแต่ละคู่เนี่ยเราก็จะได้เห็นการเติบโตของเราตัวละครของเราเหมือนเหมือนกันพวกเขาจะได้เรียนรู้จากความสัมพันธ์ของเขาไม่ว่าจะสมหวังหรือว่าจะล้มเหลวเราจะได้เห็นการเติบโตของตัวละครเหล่านี้ซึ่งนี่คือเสน่ห์ของ Sex Education และ กลับมาสู่คู่ที่ว่าเป็นพระนางของเรื่องนั่นก็คือโอทิสและก็เมฟ จาก ตอนจบของซีซั่นสองที่ ตัวของโอทิสเนี่ยได้สารภาพรักกับเมฟไปผ่าน voicemail แล้วก็ข้อความนั้นก็ส่งไปไม่ถึงเจ้าตัวอย่างเมฟนั่นทำให้ตอนนี้เหตุการณ์ในซีซั่นสามเมฟและโอทิสเนี่ยก็ยังไม่เข้าใจกันเรื่องราวความขัดแย้งความที่ยังไม่ลงรอยกันความที่ที่มันยังค้างคากันอยู่เนี่ย มันก็ได้ทำการมา เขาเรียกไงมาสานต่อ มันไม่มีผลกระทบเกิดขึ้นกับเนื้อเรื่องในซีซั่นสามเหมือนกันซึ่งนั่นนำไปสู่ จุดไคลแม็กซ์ของเรื่องอย่างว่าเนาะใน Sex Education เนี่ยมันจะมักจะมีจังหวะที่แบบ ขัดจังหวะแบบเหมือนตัวละครมันจะได้กันเหมือนตัวละครมันจะลงเอยกันได้สุดท้ายมันก็ต้องมีอะไรมาขัดจังหวะอย่างนี้ตลอดแล้วก็ทำให้รู้สึกอะไรวะแล้วคนดูก็แบบ จะบอกว่าเซ็งก็เซ็งแต่จะบอกว่าอินมันก็คืออินแล้วก็จะมีเหตุการณ์อย่างนี้อยู่ตลอดทั้งเรื่อง เรียกว่าเป็นรสชาติที่อย่างที่เราบอกก็คือ เหวี่ยงไปมาดูเด็ดเผ็ดมันเข้มข้นดราม่า แต่ว่าผลนั้นจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ ขอไม่ spoil ก็แล้วกัน เราคิดว่าสำหรับคนที่ยังไม่ดูเนาะเราเราคิดว่า ถ้าคุณได้ดูแล้วคุณจะเข้าใจ ว่าทำสองสองตัวละครนี้มากขึ้น แล้วคุณคุณจะรักทั้งสองตัวละครนี้ มากขึ้นไปอีกจากซีซั่นก่อนๆอย่างแน่นอนนะฮะ ก็จริงๆเนี่ยยังมีอีกหลายตัวละครนะที่ที่เรียกว่าไงอยู่ในซีซั่นนี้แล้วก็มีหลายๆซีนที่เราอยากจะเล่าให้ฟังแต่เราเราคิดว่า อยากจะให้ไปดูเองดีกว่าเพราะว่าซีซั่นนี้นะเป็นซีซั่นที่หนึ่งในซีซั่นที่ถ้าคุณดูมาตลอดตั้งแต่หนึ่งและสองซีซั่นนี้ยังไงคุณก็ไม่น่าจะพลาดอยู่แล้วล่ะแล้วเราเราพูดได้แค่ว่าซีซั่นนี้น่าจะไม่ทำให้คุณผิดผิดหวังอย่างแน่นอนเป็นหนึ่งซีซั่นที่ เรา เราค่อนข้าง enjoy กับมันทุกๆตอนเลยไม่มีตอนไหนที่น่าเบื่อเลยแล้วก็ ในเมื่อแล้วทุกตอนตอนจบมันก็จะชอบแบบ อะไรก็ไม่รู้อะไรของมึงวะแล้วก็ต้องดูต่อไปแม่งเป็นอย่างนี้ยันตอนสุดท้ายก็ยังแบบ ทำให้รู้สึกว่าเมื่อไหร่ซีซั่นสี่มันจะมาวะซึ่งจากที่เราว่ามาทั้งหมดเนี่ยเราเราต้องพูดว่ามันเป็นแค่บางส่วนมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งของซีรีส์เท่านั้น แล้วส่วนที่เหลือเราอยากจะให้คุณไปค้นหาไปไปดูด้วยตัวของคุณเอง นะเพื่อที่จะได้แบบอรรถรสแล้วก็ ดื่มด่ำกับซีรีส์คุณภาพเรื่องนี้จริงๆก็จบลงไปแล้วการทำเอ่อไปโดนมาแล้วของเรากับซีรีส์ Sex Education ซีซั่นที่สาม ก็ต้องพูดว่าเป็นหนึ่งซีรีส์ที่แบบ แม่งคุ้มค่าแบบการรอคอยเป็นหนึ่งซีรีส์คุณภาพของ Netflix ที่แบบ มี Netflix จะดูอะไรเรื่องนี้จะต้องเป็นหนึ่งใน list ของเราอย่างแน่นอนที่เราจะไปแนะนำคนอื่นเพราะว่ามันคือหนึ่งในซีรีส์ที่ดีมากๆถึงแม้ว่า ธีมของมันจะเป็น high school ที่มีเรื่องทางเพศเป็นกลไกขับเคลื่อนหลัก แต่เราอยากจะบอกเลยว่ามันก็เป็นแค่สิ่งที่ฉาบหน้า Sex Education เท่านั้นแหละจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของการเติบโตเนาะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์เป็นเรื่องของการตามหาตัวเอง เป็นเรื่องที่ ที่เรียบง่ายแต่เรารู้สึกว่าวิธีที่มันนำเสนอน่ะ พิเศษแล้วก็ทรงพลังมากๆเอ่อสำหรับใครที่ชอบไปโดนมาแล้วของเราก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้ตามสะดวกเลยนะครับแล้วก็เอาไว้เจอกันครั้งหน้ากับการไปโดนมาแล้วของเราก็เจอกัน บ๊ายบาย